จับเข่าเล่าเรื่อง
ความเดิมตอนที่แล้วคำแก้วได้ย้ายมาซ่อนในเรือนของช้างชายร่างท้วมให้การต้อนรับอย่างดีโดยให้คำแก้วไปซ่อนอยู่ในห้องเก็บของข้างห้องของตน ทว่าชายผู้เป็นไส้ศึกที่อดีตอยู่กับพญาคร้าวเขารู้เรื่องของคำแก้วเหมือนกับเธอนั้นไม่ใช่มนุษย์ชายคนนี้เขาพยายามจะบอกกับทุกคนแต่กลับไม่มีจังหวะจนกระทั่งไอ้ลักชายผู้ขี้สงสัยได้ถามชายผู้เป็นไส้ศึกบอกเรื่องราวทั้งหมดทำให้ไอ้ลักไปสอบถามกับคำแก้วตรงๆทำให้คำแก้วเธอใช้มนต์สะกดบางอย่างลักมาจับชายผู้เป็นไส้ศึกที่บอกกับตนไปให้คำแก้วชายคนนั้นก็โดนเช่นกันเมื่อขินได้รู้ตัวจริงของคำแก้วเธอเห็นทุกสิ่งก่อนจะรับชมรับฟังผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ความมืดมิดในยามวิกาลนี้ยังไม่ได้ผ่านพ้นไปมีหญิงสาวอย่างคำแก้วและมะขินที่นอนอยู่ข้างกันทางคำแก้วได้บอกเรื่องราวพอสังเขปให้กับมะขินฟังและพยายามถามหญิงสาวคนสนิทของตนถึงลักษณะที่เธอเป็นกลับว่ามะขินเธอเริ่มไม่กลัวคำแก้วแล้วทว่าใจของมะขินยังคงสงสัยเรื่องคำแก้วอีกมากมายมะขินค่อยๆเอ่ยปากถามกับคำแก้วว่านายหญิงเป็นแบบนี้มานานแล้วหรือสิ้นคำทางคำแก้วที่นอนลืมตามองหลังคาอยู่เธอค่อยๆพูดว่าไม่ใช่เธอเพิ่งจะเป็นได้ไม่นานตัวเธอเองก็ยังไม่รู้เลยว่าทำไมถึงได้เป็นคำแก้วกล่าวด้วยน้ำเสียงเบาๆปนเศร้าหลังจากสิ้นคำพูดของคำแก้วไม่นานเสียงเปาะแปะอันเกิดจากหยดน้ำจากท้องนภากระทบเข้าหลังคาก็ดังขึ้นเวลาผ่านไปอีกเล็กน้อยจากฝนปล่อยๆกลายเป็นหาฝนเทลงมาอย่างกับฟ้ารั่วเสียงดังสนั่นจนอื้ออึงทันใดนั้นมันก็มีแสงสว่างไปทั่วบริเวณเมื่อขินรีบขยับตัวชิดนายหญิงของตนทันทีเธอหลับตาปีเกาะแขนคำแก้วแน่นไม่ถึงอึดใจเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจนเรือนสะเทือน เอ็งกลัวเสียงฟ้าร้องมากกว่ากลัวปีศาจในตัวของข้าอีกนะนางมะขินคำแก้วหันมากล่าวกับหญิงรับใช้ที่เกาะแขนของตน ทำให้มะขินลืมตาขึ้นก่อนจะมองไปที่ใบหน้าของเธอ รอยยิ้มเล็กๆกับใบหน้าอันอ่อนโยนเผยออกมา มะขินที่เห็นเริ่มมีน้ำตาคลอเบ้าจนทำให้คำแก้วถามกับหญิงสาวรับใช้ว่า กลัวเสียงฟ้าร้องถึงกับต้องร้องไห้เลยหรือ เอ็งช่างไม่ต่างกับเด็กนัก คำแก้วพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนทว่ามะขินก็ส่ายหัวก่อนจะพูดว่าตนไม่ได้เสียน้ำตากับเสียงฟ้าร้องแต่อย่างใด แต่ตนไม่ได้เห็นรอยยิ้มกับใบหน้าที่อ่อนโยนของนายหญิงมานานมากแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ตนได้เห็นมันทำให้ตนรับรู้ว่านายหญิงคำแก้วก็ยังเป็นคนเดิมของตนไม่ต่างจากเมื่อก่อนนักสิ้นคำคำแก้วค่อยๆเอามือข้างหนึ่งมาลูบหัวของมะขินทำให้มะขินหลั่งน้ำตาออกมามากกว่าเดิม คำแก้วด้วยที่ความสงสารหญิงสาวอย่างมะขินเธอบอกให้มะขินหยุดร้องไห้ประเดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไปสิ้นคำผ่านไปครู่หนึ่งมะขินที่ยังคงสะอึกสะอื้นก็พูดว่าเหตุใดเรื่องแบบนี้ต้องมาเกิดกับคำแก้วทั้งๆที่นายหญิงของตนนั้นเป็นคนดีแท้ๆสิ้นคำของมะขินคำแก้วก็พูดขึ้นว่า ตนก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรถึงเพียงนั้นหรอกอาจจะเป็นนางมารร้ายเสียด้วยซ้ำ สิ่งที่ตนทำมาในอดีตคงจะกลับมาเล่นงานตนแล้วคำแก้วกล่าวมะขินที่ได้ยินพูดขึ้นทันทีว่าตนนั้นรู้ดีเพราะใกล้ชิดกับนายหญิงมากที่สุด เหตุผลที่นายหญิงกระทำในแต่ละอย่างไม่ว่าจะเรื่องการดุด่าบ่าวเพื่อสร้างความกลัวเชือดไก่ให้ลิงดูเหตุเพราะท่านเลิศนั้นใจดีเกินไปจนแกมักโดนพวกบ่าวไพร่เอาเปรียบอยู่เสมอบ้างก็ลักขโมยของบ้างก็ไม่ฟังคำสั่งจนนายหญิงต้องยอมเป็นตัวร้ายใช้ความรุนแรงขู่เข็นทุกครั้งที่นายหญิงตบตีของตนเมื่อตนนั้นกระทำผิดตกกลางคืนทีไรนายหญิงมักเอายามาทาให้ตนเสมอแม้ว่าตนจะหลับตนก็รู้แต่ตนแค่แกล้งทำหลับ อีกทั้งไหนจะเรื่องพญาคราวนี้อีกท่านต้องยอมเสียสละตนหวังจะเป็นไส้ศึกให้กับท่านเลิศบ่าวรู้ว่านายหญิงเจ็บปวดใจแค่ไหนแต่ก็ต้องทำมะขินกล่าวยาวด้วยน้ำเสียงที่สั่น คำแก้วจึงบอกว่าหยุดพูดถึงมันเถิดพูดไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมามันไม่มีใครหรอกที่ไม่รักผัวตัวเองเป็นเมียก็อยากจะช่วยดูแลทุกสิ่งทุกอย่างของผัวหวังให้คู่ชีวิตสบายมากขึ้นคำแก้วกล่าวท่ามกลางเสียงฝนที่ตกหนัก มะขินที่ได้ยินถึงกับกอดแขนของคำแก้วแน่นขึ้นก่อนจะพูดอีกว่า นายหญิงของตนนั้นเหมาะสมกับท่านเลิศนักท่านเลิศแกก็เป็นคนใจดียอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งเงินทองที่ได้มาจากการขายเรือนของตนเพื่อจะเอาให้กับช้างหวังให้พวกเรานั้นแอบซ่อนกันอย่างปลอดภัยตนแอบได้ยินเรื่องความฝันในสิ่งที่ท่านเลิศแกอยากทำเงินที่ให้ช้างมานั้นมันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของแก ความฝันของท่านเลิศคงไม่เป็นจริงอีกแล้วหากไม่มีเงินเหล่านี้ มะขินกล่าวทำให้คำแก้วพูดขึ้นมาว่า นี่เป็นความลับระหว่างเราสองคนนะ เอ็งคิดว่าเงินทองที่ท่านเลิศมอบให้ตนมามันอยู่ที่ใดกัน คำแก้วกล่าวถามทำให้มะขินคิดก่อนจะพูดว่านายหญิงคงเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายจนหมดแล้วสิ้นคำคำแก้วจากที่ลูบหัวก็เคาะหัวมะขินเบาๆไปทีหนึ่งทำให้มะขินทำหน้ายับเล็กน้อยก่อนที่คำแก้วจะตอบว่าไม่ใช่เอ็งไม่สังเกตหรือว่าเสื้อผ้าของใช้ทุกชิ้นมันได้มาจากการที่ตนนั้นออดอ้อนท่านเลิศให้ซื้อให้ทั้งสิ้นแท้จริงแล้วตนเก็บเงินที่ชายผู้นั้นให้เอาไว้สะสมตั้งแต่แรกคบหากันจนอยู่กินเป็นผัวเมียตนคิดว่าสักวันเงินเหล่านี้มันจะมีค่ากับท่านเลิศก็อย่างที่มะขินกล่าวมาท่านเลิศแกเป็นคนใจดีตนกลัวว่าเขาจะแจกให้คนหมดจนไม่เหลือใช้มันจึงเป็นสาเหตุที่ตนมักจะรีดไถข้าวของเพราะตนนั้นไม่อยากจับจ่ายซื้อเองคำแก้วกล่าวแม่ขินที่ได้ฟังถึงกับเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าเรื่องนี้ตนไม่ได้คิดไม่ฝันเลยว่านายหญิงจะเป็นคนดีถึงเพียงนี้ เรื่องนี้ตนดูไม่ออกจริงๆมะขินพูดเมื่อทั้งสองนอนสนทนากันไปเรื่อยๆมะขินเห็นว่าคำแก้วเริ่มเปิดใจมากขึ้นหญิงรับใช้ถามถึงสาเหตุที่คำแก้วกลายมาเป็นแบบนี้หรือเป็นมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนแล้วที่จะคบหากับท่านเลิศสิ้นคำถามของมะขินคำแก้วก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาว่าเรื่องนี้ตนไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนอีกทั้งสาเหตุที่คบหาดูใจจนเป็นผัวเมียกันนั้นมันไม่ได้เกิดจากความรักตั้งแต่แรกเพียงคำแก้วพูดมาถึงประโยคนี้มะขินที่กำลังง่วงก่อนหน้าถึงกับลืมตาจ้องเขม็งมองมาที่คำแก้วเหตุเพราะมะขินเพิ่งจะมาเป็นบ่าวหลังจากคำแก้วและท่านเลิศเป็นผัวเมียกันแล้วคำแก้วเหลือบตามองมะขินเล็กน้อยดูเหมือนว่ามะขินนั้นจะอยากรู้นักจึงพูดขึ้นว่า นี่เป็นความลับอีกเช่นกันตนโดนสั่งห้ามพูดถึงเรื่องนี้ไม่ว่ากับใครทั้งสิ้นแม้แต่ท่านเลิศเองก็ห้ามแต่ตนก็หนักอกหนักใจที่แบกรับและเก็บมันไว้ตลอดตนเชื่อใจมะขินที่จะยอมเล่าให้ฟังคำแก้วกล่าวในหัวคำแก้วคิดว่าเล่าให้มะขินฟังคงไม่เป็นอะไรแน่เหตุเพราะตอนที่มะขินเห็นว่าตนนั้นเป็นปีศาจเธอยังไม่ทิ้งตนหนีไปไหนมะขินถึงกับยอมตายเพื่อตนได้คำแก้วสูดลมหายใจเข้าปอดครั้งหนึ่งก่อนจะปล่อยแล้วก็พูดออกมาว่าแท้จริงนั้นเธอเป็นคนที่ถูกเลือกแล้วเอามาจับคู่กับท่านเลิศโดยที่เขาไม่รู้เรื่องราวตรงนี้เลยตามที่พ่อแม่ของตนได้กล่าวเอาไว้ตั้งแต่ตอนเด็กๆพวกเขาบอกว่าตนนั้นจะต้องแต่งงานกับชายคนหนึ่งคู่ของตนได้ถูกเลือกเอาไว้แล้วตอนนั้นตนคิดว่ามันก็แค่นิทานก่อนนอนที่พ่อแม่ของตนมักเล่าให้ฟังคือพวกเรามีสายเลือดเกี่ยวข้องกับตระกูลปราบผีหรือพวกตระกูลของหมอผีตระกูลหนึ่งพวกเขานุ่งขาวห่มขาวมาจากแดนไกล พวกเขาเหล่านั้นจะอยู่กินและแต่งงานกับคนที่มีชะตาผูกพันหรือชะตาต้องกันหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่เช่นนั้นบุตรที่ให้กำเนิดออกมาจะไม่มีพลังอาคมที่ส่งต่อเป็นทอดๆจากรุ่นสู่รุ่นตนจำรายละเอียดไม่ค่อยได้มากนักเพราะตอนนั้นตนยังเด็กมากสุดท้ายตนก็ได้เข้ามาอยู่กินกับท่านเลิศมันเป็นชะตาที่ผูกพันกันคำแก้วกล่าวออกมาทำให้มะขินที่ได้ฟังตาเบิกโพรงเพราะคำพูดของคำแก้วชวนให้งงและกำกวมเหตุผลเธอคงจำรายละเอียดไม่ได้จริงๆอย่างที่เธอกล่าวเธอเด็กมากจนเกินไปมะขินตัดสินใจถามเรื่องครอบครัวของคำแก้วเหตุเพราะคำแก้วไม่เคยพูดถึงและกลับไปหาพวกท่านเลยตั้งแต่ตนมาเป็นบ่าวรับใช้กับคำแก้วคำแก้วที่ได้ยินคำถามของมะขินเธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะทำสีหน้าเศร้าๆแล้วพูดออกมาว่าพวกท่านได้เสียไปหมดแล้วตนไม่มีญาติพี่น้องใดๆอีกสิ้นคำมะขินด้วยความใส่ซื่อเธอกล่าวแสดงความเสียใจกับคำแก้วก่อนจะถามถึงสาเหตุการเสียไปคำแก้วที่ได้ยินเธอไม่ได้มีท่าทีปิดบังอะไรเธอจึงตัดสินใจพูดออกมาว่าในคืนหนึ่งก่อนวันที่จะออกเรือนเพื่อไปอยู่กินกับท่านเลิศพ่อแม่ของตนนั้นได้เข้ามาสวมกอดตนก่อนจะพูดว่าชะตามันได้เลือกพวกเราแล้วคนที่ถูกเลือกแต่งงานเข้ากับพวกตระกูลหมอผีนี้จะรอดพ่อกล่าวออกมาถ้าว่าเหมือนพ่อจะกล่าวอะไรต่อแต่แม่ของตนนั้นก็ได้ห้ามเอาไว้ทำให้พ่อของตนนั้นหยุดพูดตนไม่เข้าใจความหมายที่พ่อพูดแม้แต่น้อยจนกระทั่งตนได้เก็บความสงสัยนี้ไปนอนคิดก่อนที่วันรุ่งขึ้นจะออกเรือนในขณะที่ตนกำลังนอนครุ่นคิดคำพูดของพ่อก่อนจะหลับลงนั้นตนได้เห็นแสงไฟภายในเรือนที่ยังคงส่องสว่างอยู่เดิมทีแล้วพ่อแม่ของตนจะเข้านอนกันไวแต่วันนี้มันต่างออกไปจากทุกทีตนจึงลุกขึ้นจากเตียงเพื่อจะไปถามพวกท่านว่าทำไมยังไม่นอนทว่าเพียงเดินเข้าไปใกล้ก่อนจะถึงพวกท่านตนได้ยินเสียงร้องไห้ทำให้ตนนั้นแอบอยู่ใกล้ๆและแอบมองเสียงร้องไห้นั้นมันมาจากแม่ของตนโดยพวกท่านทั้งสองกอดกันกลมบทสนทนาก็เริ่มขึ้นจากพ่อท่านบอกให้แม่เงียบๆเหตุเพราะกลัวว่าตนนั้นจะตื่นทว่าแม่นั้นก็บอกว่าไม่อยากจากลูกไปในตอนนั้นตนไม่เข้าใจในคำพูดของแม่มากนักแม้ว่าตนจะออกเรือนไปตนก็สามารถกลับมาหาพวกท่านได้หรือไม่ก็พาพวกท่านไปอยู่ด้วยก็ได้จนกระทั่งพ่อพูดขึ้นมาว่ามันเป็นชะตาพวกเราโดนภูตผีตามรังควานมาโดยตลอดยิ่งนานวันยิ่งหนักขึ้นแม่จำคำพูดจากคนพวกนั้นไม่ได้หรือพวกเขาบอกว่า ชะตาของพวกเรานั้นจะต้องตายมีทางรอดทางเดียวคือให้คำแก้วแต่งกับชายนามว่าเลิศไม่เช่นนั้นลูกของเราก็จะตายไปด้วยพ่อกล่าวกับแม่ตอนที่ตนได้ยินคำพูดของพ่อตนถึงกับตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยละ แต่ตนนั้นก็อยากจะรู้ต่อเลยเงียบแอบฟังอยู่เช่นนั้น ทางแม่ก็เอาแต่ด่าสาปแช่งพ่อบอกว่าเธอนั้นไม่น่ามาอยู่กินกับพ่อเลยพ่อได้แต่ขอโทษและร่ำไห้บอกกับแม่ว่าให้ส่งตนกับตระกูลหมอผีนี้ไปด้วยรอยยิ้มในวันรุ่งขึ้นอย่าให้ลูกนั้นได้เป็นกังวลใจ พ่อกล่าวกับแม่ก่อนที่บทสนทนาระหว่างพ่อกับแม่นั้นจบลงวินาทีนั้นตนวิ่งเข้าห้องร่ำไห้แม้จะไม่เข้าใจในสิ่งที่แกพูดทั้งหมดแต่ตนก็รู้อยู่สิ่งหนึ่งก็คือเมื่อตนถูกส่งตัวให้กับท่านเลิศแล้วพ่อกับแม่ของตนนั้นต้องตายจนกระทั่งตอนเช้าวันส่งตัวก็มาถึงตระกูลของท่านเลิศส่งคนมารับตนไปพ่อแม่ของตนยิ้มโบกมือลาราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตนพยายามขอร้องให้คนจากตระกูลท่านเลิศพาพ่อแม่ของตนนั้นไปด้วยทว่าคนพวกนั้นบอกได้แต่เพียงว่าทำไม่ได้ชะตาได้กำหนดเอาไว้แล้วถึงกระนั้นตนก็ไม่ยอมอยากอยู่กับพ่อแม่ของตนต่อจนกระทั่งมีชายผู้หนึ่งเขาสวดมนต์คาถาบางอย่างแล้วก็เป่าใส่ตนตนรู้ตัวอีกทีตนมานอนอยู่ในพิธีบางอย่างแล้วตนลืมตาขึ้นมาเห็นทุกอย่างเลือนลางแต่ที่แน่ๆมีร่างของท่านเลิศนอนอยู่ข้างๆตนสายสิญจน์พันรอบหัวของตนกับท่านเลิศ จากนั้นตนนั้นก็สิ้นสติไปอีกครั้งหลังจากฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตนจำอะไรไม่ได้อีกเลยแม้ตัวท่านเลิศเองก็จำอะไรไม่ได้ด้วยเมื่อคำแก้วเล่ามาถึงตรงนี้เมื่อกินที่นอนฟังอยู่ก็เกิดสงสัยขึ้นแล้วเหตุใดนายหญิงถึงกลับมาจำได้อีกครั้งคำแก้วตอบข้อสงสัยนี้ทันทีว่าหลังจากที่ตนโดนบางสิ่งสิงร่างความทรงจำอันขาดหายไปช่วงหนึ่งก็กลับมาคำแก้วกล่าวเมื่อขินจึงพูดต่อว่าเชกเช่นนั้นนายหญิงก็ได้ความทรงจำกลับมาเมื่อไม่นานนี้แสดงว่าท่านโดนบางสิ่งสิงร่างไม่นานส่วนท่านเลิศความทรงจำกลับหายไปเลยตนว่าแล้วทำไมแกไม่เคยพูดถึงบรรพบุรุษของแกเลยเมื่อขินกล่าวคำแก้วนึกคิดก่อนจะพูดว่าคงจะเป็นเช่นนั้นสิ่งที่ตนเล่าออกมามันอาจจะดูสับสนและวกวนไปมาเพราะทุกอย่างมันเลือนลางและกลับมายังไม่หมดส่วนเรื่องที่ตนโดนสิงจากอะไรนั้นคำแก้วกล่าวพูดยังไม่ทันได้จบเธอพยายามคิดว่าเธอโดนอะไรสิงในตอนไหน ทันทีที่คำแก้วคิดเธอเห็นเพียงแสงบางอย่างกลมๆเมื่อภาพนี้ปรากฏในหัวของคำแก้วเธอเริ่มมีอาการปวดหัวตามมาทันทีคำแก้วปวดหัวจนหน้ายับตัวงอทำให้มะขินที่ตกใจกับเรื่องเล่าของคำแก้วอยู่แล้วยิ่งกระวนกระวายถามกับนายหญิงว่าเป็นอะไรทางคำแก้วไม่ได้ตอบอะไรเธอดิ้นทุรนทุรายอย่างทรมานมะขินจึงคิดสาเหตุขึ้นมาได้หลังจากตนนั้นถามเรื่องคำแก้วที่ถูกสิงสู่ได้อย่างไรมะขินบอกให้คำแก้วเลิกคิดและพักผ่อนเสีย คำแก้วฟังและทำตามเธอค่อยๆผ่อนลมหายใจและหลับตาลงสภาพของคำแก้วดูอ่อนแรงและอ่อนล้าเหงื่อแตกโซมกายของเธอไม่นานนักอาการของคำแก้วก็ดูท่าทีจะดีขึ้นเมื่อขินบอกให้นายหญิงพักผ่อนก่อนเรื่องอื่นค่อยคิดหาทางออกสิ้นคำของหญิงสาวรับใช้คำแก้วเพียงพยักหน้าเบาๆโดยยังหลับตาอยู่ก่อนที่เธอจะหลับไป ทางมะขินเห็นนายหญิงอาการดีขึ้นเธอเริ่มเบาใจแล้วก็หลับไปเช่นกัน รุ่งอรุณของวันใหม่มาถึงเสียงนกขับขานบ่งบอกเวลาที่พวกมันจะออกหากินช้างนายท่าตื่นขึ้นมาก่อนตามด้วยลูกสมุนทั้งสามหนอไอ้ลักไอ้ยมและชายผู้เป็นไส้ศึก พวกมันบิดขี้เกียจยังไม่อยากจะตื่นนักเหตุเพราะฝนตกเมื่อคืนทำให้อากาศเย็นจนอยากจะนอนอุดอู้ต่อทว่าช้างก็ได้ตะโกนเรียกพวกมันทั้งสามทำให้มันขัดขืนใดๆไม่ได้นอกจากทำตาม ทั้งสามจะเดินออกมาจากห้องของบ่าวทว่าทันทีที่เปิดประตูลมเย็นๆพัดกระทบกายชายทั้งสามพวกมันยืนกอดตัวเองปากสั่น หนาวจริงๆเว้ยไอ้ลักกล่าวขึ้นทางยมก็ยื่นมือออกมาให้พ้นตัวห้องฝนที่ยังตกปล่อยๆกระทบมือไอยมทำให้ไอยมต้องพูดว่าฝนยังตกอยู่เลยอยากนอนต่ออีกหน่อยในขณะที่ชายผู้เป็นสมุนทั้งสามกำลังขี้เกียจเกียจคร้านอยู่นั้นช้างก็ตะโกนเรียกซ้ำโดยบอกว่าอย่าให้มีครั้งที่สามไม่เช่นนั้นพวกมันจะเจอดีทำให้สมุนทั้งสามถึงกับวิ่งปรีมาที่ช้างทันทีทั้งสามมารวมตัวตรงศาลาเล็กกลางเรือนมีช้างนอนเอกเขนกอยู่ ย่อมถามนายของตนทันทีว่าท่านไม่หนาวบ้างหรือไรนอนถอดเสื้อเช่นนี้ ยมกล่าวไปเอามือถูตัวของตนไปช้างกล่าวตอบทันทีว่า อากาศแบบนี้แหละกำลังเย็นสบายโดนแดดโดนลมหนาวกันบ้างให้ร่างกายมันชินจะได้ไม่ป่วยไข้ง่ายพวกเองขี้เกียจจนเป็นสันดานลมเย็นกับฝนปล่อยๆแค่นี้ยังหนาวจนปากสั่นช้างกล่าวด้วยท่าทีที่ขึงขังก่อนที่ช้างจะนึกบางอย่างออกชายผู้เป็นนายท่าหันไปถามลูกสมุนของตนที่เป็นไส้ศึกว่าเมื่อวานเหมือนกับมีอะไรจะบอกตนเกี่ยวกับคำแก้วไหนลองว่ามาสิ้นคำของช้างชายผู้ได้ฟังถึงกับทำหน้างงเขาถามสวนว่าจะบอกอะไร ตนไม่ได้มีอะไรจะบอกกับช้างนอกจากนางนั้นเป็นคนสวยนักชายคนนี้กล่าวก่อนจะหัวเราะคิกคักไอ้ลักที่ได้ยินก็หัวเราะตามส่วนยมไม่ได้หัวเราะตามมันงงท่าทีสองคนนี้นักเมื่อวานเพื่อนของมันจะบอกอะไรกับนายช้างจริงๆแต่ตอนนี้กลับทำจำไม่ได้อีกทั้งยังแทะโลมคำแก้วอีกทั้งๆที่เมื่อวานสีหน้ามันดุกลัวนักแปลกแท้ยมคิดในหัวระหว่างที่ยมคิดช้างถามถึงไอ้นาสมุนอีกคนมันกลับมาจากไปเยี่ยมพ่อแม่ของมันหรือยังอายมเป็นคนอาสาตอบว่ายังสิ้นคำช้างถึงกับถอนหายใจก่อนจะพูดว่าช่างหัวมันตอนนี้ไปเอาน้ำชาร้อนๆมาประเดี๋ยวยกน้ำชาให้ตนเสร็จเองคนใดคนหนึ่งหาข้าวหาปลาให้คำแก้วกับมะขินด้วยช้างกล่าวเสร็จไม่ถึงอึดใจเสียงตะโกนดังลั่นจากหน้าเรือนก็เกิดขึ้นเสียงตะโกนนี้ทำให้ช้างนั้นถึงกับขนลุกไม่ใช่แค่ช้างเพียงคนเดียวลูกสมุนทั้งสามของช้างก็ขนลุกด้วยพวกช้างจำได้ดีมันคือเสียงของพญาคร้าว และบัดนี้เสียงย่างขึ้นบันไดเรือนตามมาแล้วด้วยช้างรีบหันไปหาสมุนผู้เป็นไส้ศึกบอกให้มันไปซ่อนหากพญาคร้าวเห็นได้ตายกันหมดแน่สิ้นคำชายคนนี้กลัวตายนักเขามีอาการลุกลี้ลุกลนพยายามจะหาที่ซ่อนช้างรีบชี้ไปยังห้องเก็บของที่ซ่อนคำแก้วชายผู้เป็นไส้ศึกรีบวิ่งไปยังห้องนั้นทันทีเขาไม่รอช้าเปิดประตูพรวดพราดเข้าไปมะขินกับคำแก้วตกใจจะเอ่ยปากร้องตะโกนทว่าชายคนนี้ก็พูดขึ้นมาก่อนว่าเงียบๆพญาคร้าวมาเอาล่ะครับแท้จริงแล้วคำแก้วเธอมีปูมหลังอย่างไรกันแน่ปริศนาเรื่องบรรพบุรุษของท่านเลิศและคำแก้วเริ่มเฉลยตกลงคำแก้วเธอเป็นคนดีอย่างที่ว่าจริงๆหรือเปล่าแล้วคำแก้วเป็นตัวอะไรกันแน่พญาคร้าวจะเจอคำแก้วหรือไม่พวกช้างจะรอดหรือเปล่าโปรดติดตามในตอนหน้าหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ